ตอนนี้จะแนะนำวิธีการเขียน แคด จาก Mastercam เบื้องต้นนะครับ ก็อย่างในตัว Drawing อันนี้ทำมาคร่าวๆ จะเริ่มต้นที่ตัวสร้างสี่เหลี่ยมก่อนที่ไซส์ ร้อยหนึ่งคูณร้อยห้าสิบ ก็ที่ตัวโปรแกรมเรามาตั้งตรงหน้า Home ก่อนตั้งความหนาเส้นให้เป็นหนาระดับปานกลางแบบนี้ จากนั้นที่ Wireframe ให้เลือกสร้างใช้คำสั่ง Rectangle แบบนี้ครับ แล้วก็ป้อนระยะความกว้างเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนความสูงตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็ติ๊กคำว่า Anchor to Center ก็ให้มาคลิกตรงจุด Origin ครับ จุด Origin นี้เปิดโดยใช้กด เอฟ เก้า ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กบางรุ่นก็ให้กดแป้น เอฟ เอ็น นะครับ คู่กับ เอฟ เก้า พอคลิกวางแล้วให้คลิกเครื่องหมายถูกสีเขียวจบคำสั่ง จากนั้นนะครับจะมาสร้างสี่เหลี่ยมด้านในตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมด้านในตัวนี้จะมีไซส์อยู่ที่ แปดสิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็มี R ตัวนี้ครับ อาร์ สิบ ขีดสี่ นะครับ ดังนั้นก็ให้มาใช้คำสั่งเป็นตัวนี้เลยครับ rectangular shape สี่เหลี่ยมสำเร็จรูป มาเป็นนี่ครับใช้เป็น rectangular แล้วก็จับจากตรงกลางตรง origin ตัวนี้ ความกว้างก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนความสูงอยู่ที่นะครับ แปดสิบ แล้วก็ตรงคำว่า fillet radius ป้อนเป็น อาร์ สิบ จากนั้นกด enter หนึ่งครั้งแล้วก็ไปคลิกวางไว้ที่ตรงจุด origin เช่นเดิมลักษณะแบบนี้ ถัดมานะครับ ผมจะสร้างเป็นวงกลมรูเจาะเป็นไดสิบขีดสี่จำนวนสี่นะครับ เจาะทะลุ ตัวนี้จะ reference ตัว drawing จะบอกไว้ที่ระยะ เจ็ดจุดห้า ของสองด้านครับ ดังนั้นสี่มุมก็จะเช่นเดียวกัน ก็ที่ตัวโปรแกรมให้มาใช้คำสั่งชื่อว่า line parallel ตัวนี้ คลิกที่เส้นแล้วก็เลือกทิศทางครับ แล้วค่อยป้อนระยะตรงช่อง offset distance เป็น เจ็ดจุดห้า แบบนี้ เหมือนกันครับทุกด้านนะลากลงมาแล้วก็ เจ็ดจุดห้า ป้อนระยะ ตำแหน่งนี้ลากมาทางด้านซ้ายมือ เจ็ดจุดห้า แล้วก็ตำแหน่งนี้ลากขึ้นไป เมื่อได้ตัว reference แล้วให้ไปที่คำสั่ง circle center point สร้างวงกลม ให้ป้อนตรงช่อง diameter เป็น สิบ จากนั้นให้กดที่ล็อกตัวแม่กุญแจด้านหลังครับ เพื่อเราจะวางไว้ที่นี่ครับ สี่ตำแหน่งนี้ครับ พอวางครบ สี่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ตัวเส้น reference ตัวนี้เราสามารถเลือกลบได้เลยนะครับ คลิกที่เส้น จากนั้นคลิกขวากด delete นี่ฮะ เลือก delete ตัวนี้ หรือกด delete ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้ ถัดมานะครับ ที่ตัว drawing ก็จะมาสร้างเป็นตัวสล็อตสามวงด้านในตัวนี้กัน ตัวนี้จะ reference โดย diameter สามสิบห้า กับ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นก็เรามาที่ตัว circle center point จากนั้นป้อนเป็น diameter สามสิบห้า ก็คลิกวางไปที่ตรงจุด origin จากนั้นให้กดตัวนี้ครับ โอเค create new เพื่อเราจะป้อนระยะใหม่เป็น เจ็ดสิบ ก็คลิกไปที่ ตำแหน่งเดิม Center นะครับ เมื่อได้สองมุมเรียบร้อยแล้วให้มาสร้างเส้นใช้คำสั่ง line end point ตัวนี้ คลิกที่จุด origin แล้วลากลงมาด้านนี้ครับ ถัดมาถ้าดูจาก drawing นี่คือเส้นนี้นะครับ ลากลงมาจะ offset ออกไปข้างละห้ามิล ส่วนอีกเส้นหนึ่งตัวนี้เอียง หกสิบ องศา คิดจากตรงเส้นฉาก เก้าสิบ นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้คำสั่ง line เช่นเดิม คลิกที่ตรง origin แล้วคลิกวางไปตำแหน่งนี้ ตรง angle ให้เราป้อน เก้าสิบ ถ้า เก้าสิบ กด enter นี่คือมุมนี้ครับ จากนั้นให้ใส่บวกเข้าไปอีกเป็น หกสิบ องศา ก็จะได้เป็นมุม หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ ให้คลิกโอเคได้เลย ถัดมาให้เลือกที่เส้นเส้นนี้นะครับ แล้วมาที่แท็บ Transform ใช้คำสั่งชื่อว่า Mirror ตัว Mirror ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาที่ Mirror แล้วเราเลือกใช้เป็นแกน Y ตรงนี้นะครับ แกน Y แนวตั้งนี้ Mirror ไปทางด้านขวามือแบบนี้นั้นให้คลิกขวา Clear Color ถ้าเกิดตัวเส้นโดน Copy สีเปลี่ยน เสร็จแล้วที่หน้า Transform เช่นเดิมตัวนี้ครับ ให้ใช้คำสั่งชื่อว่า Offset Entity ให้เลือกเป็น Move ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกติ๊กที่ตรงคำว่า Both Side ตรงช่อง Distance ให้ป้อนเป็น สองจุดห้า จากนั้นให้คลิกที่เส้นเส้นนี้ครับ เส้นนี้และเส้นนี้ เขาจะ offset ไปข้างละ สองจุดห้า สองด้านก็จะได้ ห้า มิลนะครับ คลิกโอเคเพื่อจบคำสั่ง จากนั้นมาที่แท็บ Wireframe ใช้คำสั่งชื่อว่า Divide ตัวนี้ครับ ในการตัดเส้น ซูมเข้าไปแล้วให้คลิกนี่ครับ กดซ้ายค้างลากแล้ววนที่เส้นแบบนี้ได้เลยด้านนอกก็เช่นเดียวกันนี่ครับ ส่วนด้านในนี้เราสามารถคลิกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ด้านในนี้ ด้านในนี้นะครับ จากนั้น Clear Color คราวนี้กลับมาดูที่ Drawing ตัวเนี้ย Drawing ตัวนี้เขาจะบอกมีเป็น อาร์ ห้า นี่ครับ รอบตัว ให้มาที่คำสั่งนะครับ ถ้าใช้เป็น Fillet เป็น อาร์ ห้า เราต้องมาคลิกทีละมุมแบบนี้ครับ ทีละมุมแบบนี้ ให้เลือกใช้นะครับ เป็นคำสั่ง Fillet ชื่อว่า Chain จากนั้นเนี่ยให้คลิกที่สามเส้นนี้ได้เลยนะครับ สาม shape นี่ครับ แล้วก็ตรงใส่ตรงช่องรัศมีที่เราต้องการเป็น อาร์ ห้า แบบนี้ เราจะได้ทีเดียวรอบตัว ถัดมามาที่ drawing นะครับ ก็จะเป็นตัวสล็อตด้านนอก ตัวนี้อ้างอิง reference ที่ อาร์ ห้าสิบ แล้วก็มุม แปดสิบ องศาครับ เพราะฉะนั้นต้องสร้างวงกลมมาก่อนนะครับ ให้ป้อนตรงช่องรัศมีเป็น ห้าสิบ คลิกวางไปตรงจุด origin จากนั้นครับ ให้มาที่คำสั่ง line เริ่มตำแหน่งที่ origin แล้วคลิกวางไปก่อน มุม angle ให้ป้อนเป็น สี่สิบ องศานะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งคลิกที่ตำแหน่งเดิมแล้วคลิกวางไปครับ มุม angle ให้ป้อนเป็นลบ สี่สิบ ตัวนี้ แล้วจบคำสั่ง ถ้ามาที่ Drafting แล้วใช้ตัว Smart Dimension ตัวนี้เช็คมุมองศานี่ครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ เราจะได้มุม angle ตัวนี้ครับ เป็น แปดสิบ องศาแบบนี้นี่นะครับ คราวนี้นะครับพอเราได้ตัวเส้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้มาที่นะครับคำสั่ง wireframe เราก็มาที่ divide ตัดตรงนี้ครับ ส่วนโค้งที่เกินทิ้งไปนี่นะครับ ส่วนวงกลมนี้กับเส้นนี้ ลบทิ้งได้เลยนะครับ จากนั้นมาที่ transform ใช้คำสั่ง offset เช่นเดิม ตัว distance ป้อนเป็น ห้า แล้วให้คลิกที่โค้งนี้นะครับ แบบนี้ เขาก็จะ offset หัวกับท้ายมาแบบนี้ครับให้เรา พอ offset มาได้เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ ก็มาที่คำสั่ง wireframe แล้วใช้คำสั่ง circle eight point เลือกเป็น สอง point ให้คลิกที่มุมตำแหน่ง สอง มุมนี้นะครับเนี่ยสองมุมด้านนี้สองมุมด้านนี้ คลิกขวา clear color จากนั้นค่อยใช้คำสั่ง trim to entity เป็น trim สาม ให้เลือก สอง โค้งนี้นะครับ แล้วก็เส้นโค้งด้านนอกที่ต้องการเก็บไว้ครับ คู่ขนานแล้วก็เลือกเส้นด้านนอกแบบนี้ จากนั้นให้กด Shift ที่แป้นคีย์บอร์ดแล้วคลิกที่ตัว shape นี้นะครับ มันจะเลือกรอบรูป มาที่แท็บ Transform ใช้คำสั่งชื่อว่า Mirror เช่นเดิม ให้เราเลือกเป็น Copy แล้วก็ใช้แกน X ในการ Mirror แกน Y เช่นเดิมนะครับเป็นงานในการ Mirror คลิกโอเคดูก็จะได้เป็น สอง ดี แบบนี้ครับ ขึ้นมา เมื่อเราได้ สอง ดี ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะขึ้นเป็น สาม ดี ให้มาที่แท็บ Level แนะนำให้ตั้ง Number เป็นหมายเลขนะครับ เพิ่มเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อสักนิดหนึ่งครับ อาจจะตั้งว่า Solid ก็ได้ จากนั้นให้มองเป็น Isometric แล้วมาที่แท็บ Solid ให้ใช้คำสั่งชื่อว่า Extrude ตัวนี้ครับ หรือเรียกว่า Extrude นั่นแหละนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกที่ตัว shape ที่ต้องการ แล้วก็ วงกลมสี่วงนี้ครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ ก็ทิศทาง คลิกลงมาด้านล่าง อันนี้คือทิศทางนะครับ ให้ลงด้านล่าง ถ้าดูจาก drawing แล้วตัวนี้มีความหนาที่ สิบเก้า ครับ เพราะฉะนั้นเราป้อนที่ตรงช่อง distance ตัวนี้เป็น สิบเก้า หรือเราจับตรงนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันจะมี snap ขีดทีละหนึ่งแบบนี้ครับ ไปที่ตัว สิบเก้า อย่างนี้ จากนั้นคลิกโอเค ถ้าป้อนค่าผิดให้มาดูตรงแท็บ Solid Manager มันจะมี History อยู่ตรงตำแหน่งนี้ ตรงคำว่า extrude นี่ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปตัวนี้แล้วก็อย่างตัวนี้ผมจะป้อนระยะเป็น สามสิบ เพิ่มเข้าไป เนี่ยกดโอเค จากนั้นเมื่อเข้าไปแก้ไขให้กด Regen ด้านบนครับตัวนี้ Solid ก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับพออันนี้เราต้องการแก้ไขกลับเป็น สิบเก้า เช่นเดิมก็ให้ดับเบิลคลิกไปที่คำสั่งนี้ นะครับ กดโอเคแล้วกด Regen นี่ครับตัวถัดมานะครับ Drawing เขาบอกไว้ว่าเป็น cut slot ตัวนี้ สิบสอง ครับ แล้วก็ cut shape ด้านนอก สิบ นะครับ แล้วก็ร่องสล็อต อาร์ ห้าสิบ ด้านนอกนี้ สิบ เพราะฉะนั้นจะไล่ที่ สิบ ก่อนนะครับ มาที่ Extrude เช่นเดิม แล้วก็คลิกที่ shape นี้กับ shape นี้ครับ จากนั้นนะครับ คลิกโอเค เลือกเป็น Cut Body ตัวนี้ แล้วก็ป้อนระยะ distance เป็น สิบ เราจะได้ step ที่ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ กด Apply ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกที่สล็อตสองอันนี้ เป็นระยะ สิบ เช่นเดิมให้กด Apply จากนั้นเลือก slot shape นี้ครับ ถ้า shape มันคล้ายกันให้เรามาเลือกตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ Chain Similar เดี๋ยวเขาจะเลือกอีกสอง shape ให้อัตโนมัติ ตัวนี้ระยะเป็น สิบสอง นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็น shape ขึ้น สาม ดี เป็นหักตามตัว Drawing แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถนี่ครับที่ Level สามารถปิดเส้น สอง ลีกไว้ก็ได้ครับ แต่นี่แนะนำให้เปิดไว้เพื่อช่วยในการทำ CAM จากนั้นเราก็ให้เลือก Save นะครับ เลือกไฟล์ Save ก็ตั้งชื่อครับ เราจะไว้ที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้ครับ ตั้งชื่อว่าเป็น cat หรือตามที่เขาให้เราตั้งนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่อคนเขียน แล้วก็กด Save